อุ้ย นู่นเกลียวกราดพ่อมาเดี๋ยวพ่อมาลูก เดี๋ยวพ่อก็มาใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ ใจเย็นๆค่ะ นู่นไม่เคยเห็นน้องจูโมโหขนาดนี้ค่ะแม่แม่ พ่อ แม่จ๋ามาเร็วๆหน่อย ปลาลาบหมดแล้วเนี่ย แม่จ๋าเอาไม่อยู่แล้ว แม่จ๋าเอาไม่อยู่แล้วนะเนี่ยดู นุ่นนุ่นเอา ดูสิ ดูสิ โมโหหนักค่ะดูเอา เอา เอา หักทิ้งหมดต้นไม้ เอา อ่ะคุ้มคลั่งให้พอ คุ้มคลั่งให้พอ เอา เออนั่นเออนั่นขาหลังนั่นเออนานๆจะเห็นเริ่มออกฤทธิ์ขาหลัง เอา ปั๊บปั๊บเลย เออแข้งซ้ายเลย นี่ จ๋าไม่ยอมมาสักทีเหรอเอ้ยดูดูสิ ดูสิโมโห โมโห เอา เอาทีนี้ เขาจะจับเด้อทำลายต้นมงต้นไม้นี่จับเข้าคุกเลยนะนี่ อันนี้ ขาสั้นๆเขา เอา ทำไงทีนี้ ช้างน้อยตกมันค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูก เดี๋ยวพ่อซื้อนมมาฝากหนูด้วย โอเคไหมคะ หนูใจเย็นๆนะ นับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยลูก นับหนึ่งถึงร้อยหนูใจเย็นๆ ไม่ฟัง ไม่ฟังเลยค่ะแม่แม่ ไม่ฟัง เพราะว่าพ่อไปนานเกินแล้ว ดูสิดูสิ พ่อไปตั้งนานแม่
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
เข้ามาลูก เล่นกับผีเสื้อรอก่อน สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านดูเด็กน้อยเล่นกับผีเสื้อ เออ อารมณ์เสียค่ะแม่แม่พ่อจ๋าไม่อยู่ พ่อจ๋าไปไหนอ่ะพี่ควาน เดินวนไปวนมาค่ะแม่วิ่งเล่นกับผีเสื้ออยู่ เดี๋ยวพ่อจ๋าก็มาลูก มานี่มา มาเร็ว เด็กน้อยรอพ่อ พ่อมาแล้วยังเนาะ อาบิจูโมโหนี่ เด็กน้อยโมโหค่ะแม่แม่ โจ มาลูกมา โมโหอารมณ์เสียแต่เช้าเลย มาเร็วมาเร็ว นู่นพ่อมาแล้ว ได้ยินเสียงมอไซค์พ่อมาแล้วนะคะแม่แม่ เร็ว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  เสียงมอไซค์พ่อจำเสียงมอไซค์พ่อได้ด้วยนะคะแม่แม่มาแล้วมาแล้ว พ่อมาแล้วลูก เดี๋ยวเรามารอดูอาการเมื่อเจอพ่อกลับมานะคะดู ตอนนี้คำรามในคออยู่ว่าพ่อไปไหน จะบ่นให้พ่อจ๋าชุดใหญ่เลยแหละวันนี้ <laughs> โอ้ยโอ้ยผีเสื้อ เล่นกับผีเสื้อรอลูก เสียงรถพ่อมาแล้วแม่แม่ดู ตื่นเต้น เสียงรถพ่อมาแล้วแม่ วิ่งไล่ผีเสื้อ วิ่งไล่ผีเสื้อ เอา เอา นู่นเอา นู่น โอ้ยอารมณ์เสียค่ะแม่แม่ โอ้ย เดี๋ยวพ่อก็มาลูก อุ้ย นู่นเกลียวกราดพ่อมาเดี๋ยวพ่อมาลูก เดี๋ยวพ่อก็มาใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ ใจเย็นๆค่ะ นู่นไม่เคยเห็นน้องจูโมโหขนาดนี้ค่ะแม่แม่ เดี๋ยวพ่อมา แม่จ๋าต้องคอยดู มามามา เดี๋ยวพ่อก็มา ใจเย็นๆค่ะ แม่แม่ดูนะเดี๋ยวพ่อมาลูก เดี๋ยวพ่อมา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูก เดี๋ยวพ่อซื้อนมมาฝากหนูด้วย โอเคไหมคะ หนูใจเย็นๆนะ นับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยลูก นับหนึ่งถึงร้อยหนูใจเย็นๆ ไม่ฟัง ไม่ฟังเลยค่ะแม่แม่ ไม่ฟัง เพราะว่าพ่อไปนานเกินแล้ว ดูสิดูสิ พ่อไปตั้งนานแม่ จูอารมณ์เสียแล้วนะ โมโหให้ต้นไม้ใบหญ้าดูสิ คลุ้มคลั่งอยู่คนเดียว จะติดพ่ออะไรขนาดนั้นโตเป็นสาวแล้วอ่ะ เดี๋ยวพ่อก็มา ดูสิแม่แม่ ดูสิถล่มทลายไปหมดละ เดี๋ยวพ่อก็มาแล้ว แป๊บเดียวเอง หนูต้องใจเย็นๆค่ะ โอ้ยเดี๋ยวความดันขึ้นอีก โอ้ย ใจเย็นๆลูกดูสิดูสิ ดูสิ ดูสิ เอ้าแม่แม่ลูกสาวแม่แม่ไม่ไหวแล้ว ดูสิ จู จูใจเย็นๆ เซ็ตเซ็ตกว่าพ่อจะมานะป่าตรงนี้ราบหมด หนูใจเย็นๆลูก เชื่อแม่แล้วทุกอย่างจะดี แล้วทุกอย่างก็ดีลูก ลูดขนาดนี้บาดหมดแล้วมั้ง ก้นบาดหมดแล้วมั้งเนี่ย ดูสิเอาเอา เอา คลุ้มคลั่งค่ะแม่แม่คลุ้มคลั่ง ตอนนี้กำลังซ้อมตกมันอยู่ กำลังซ้อมตกมัน เอา ต้นไม้เละแน่วันนี้ ดูสิ ต้นไม้เละแน่ตายแน่ต้นไม้ อ่ะลูดเข้าไป ก้นบาดหมดแล้วแหละ เอาให้แม่ดู พ่อก็เมื่อไหร่จะมาเนี่ย พ่อ พ่อจ๋ามาเร็วๆหน่อย ป่าลาบหมดแล้วเนี่ย แม่จ๋าเอาไม่อยู่แล้ว แม่จ๋าเอาไม่อยู่แล้วนะเนี่ยดู หนุนหนุนเอา ดูสิ ดูสิ โมโหหนักค่ะดูเอา เอา เอา หักทิ้งหมดต้นไม้ เอา อ่ะคุ้มคลั่งให้พอ คุ้มคลั่งให้พอ เอา เออนั่นเออนั่นขาหลังนั่นเออ นานๆจะเห็นเริ่มออกฤทธิ์ขาหลัง เอา ปั๊บปั๊บเลย เออแข้งซ้ายเลย นี่ พ่อจ๋าไม่ยอมมาสักทีเหรอเอ้ยหนุนดูสิ ดูสิโมโห โมโห เอา เอาทีนี้ เขาจะจับเด้อทำลายต้นมงต้นไม้นี่จับเข้าคุกเลยนะ นี่ <laughs> อันนี้ <laughs> ขาสั้นๆเขา เอา ทำไงทีนี้ ช้างน้อยตกมันค่ะ ช้างน้อยตกมันนี่ <laughs> โอ้โอ้ โอ้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยช้างน้อยตกมัน ตอนนี้กำลังคลุ้มคลั่ง เตะต้นไม้อยู่โอ้ย อึบอึบ เสร็จเอา เอา เอา ดูสิ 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 โอ้โห เตะต้นไม้ก็เป็นนะคะแม่ดูสิ เอา เอา เอาเละแน่ต้นไม้นี้วันนี้ โอ้ เอ้า อะไรของหนูนี่ เบาๆลูกเบาๆมันจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวลูก แม่รู้ว่าหนูโมโห หนูต้องใจเย็นๆลูก แม่เข้าใจจูว่าจูอารมณ์เสีย เข้าใจเข้าใจค่ะ อ่ะถอยจากมาแล้ว อ่ะถอยจากมาแล้วอ่ะเอ้ย ดูสิ ดูสิ เอาเอา อะไรเนี่ย ใช่เสียงรถพ่อไหม ใช่ไหม อุ้ยพ่อมาแล้ว รอบนี้เสียงรถพ่อจ๋าแน่นอนค่ะแม่แม่ รอบนี้เสียงรถพ่อจ๋าแน่นอน รถพ่อจริงๆนะคะแม่แม่รอบนี้ รอสังเกตนะคะเวลาได้ยินเสียงรถพ่อ พ่อเสียงรถพ่ออยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกนี่ทางอยู่นี่นี่ ทางอยู่นี่มานี่ ไม่ใช่ทางนู้นวิ่งไปแล้ว จู จู แม่แม่นุ่น ได้ยินเสียงรถพ่อจ๋ามาทางนี้ลูก ไม่ใช่ นี่ทางอยู่นี่ มารอรับพ่อไหนล่ะหายไปไหนละ จู จูเสียงรถพ่ออยู่นี่ อ้าวทางนู้นมากันหมด เอา มากันหมด แม่วามาแล้ว อ่ะ เห็นน้องจูร้องแม่วาสี่คูณร้อยมา จูพ่ออยู่นี่ แม่วาตามมาหมดแล้วเนี่ย เอา วิ่งไปลัดพ่ออยู่นู่นค่ะแม่แม่ดูสิรถพ่ออยู่นู่น พ่ออยู่นี่ โอ้ย จู พ่อ ไปเร็วพ่อมาแล้ว พ่อ รอรับพ่อเนี่ยไปแล้ว พ่อ พ่อ จอด จอดเร็ว ไปแล้วไปรับพ่อค่ะแม่แม่ คลุ้มคลั่ง ดูสิ ไปรับพ่อ โอ้ย เขามารับพ่อเนาะ ทำยังไงล่ะ พ่อไปนาน นู่นพ่อมาแล้ว อารมณ์เสียค่ะแม่แม่พ่อมาแล้ว ดีใจด้วยพ่อมาแล้ว หลังจากรอ รอประมาณสิบนาที อารมณ์เสียเลย เมื่อกี้ เมื่อกี้หนูอารมณ์เสีย โอ้ยหนาวก็มา พ่อ พ่อมาแล้วเหรอ อ่ะ พ่อมาแล้ว มารอรับของฝากนะคะแม่แม่ <laughs> วันนี้ วันนี้คลุ้มคลั่งได้น่ารักมากแม่จ๋ามาแล้ว จูรอพ่อตั้งนานเมื่อกี้ ต้องกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ดูจนจบนะคะ จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายแล้วพี่จู บ๊ายบายค่ะ